สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ของแถมชุด Happy Meal กับ Yu Gi Oh! Cross Hello Kitty and Friends นะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ 2 นะ ก็จะเป็นตัวของ My Melody นะ ในร่างของ Dark Magician Girl นะครับ กับ Kerokerokeroppi นะครับ ในร่างของ Kuriboh นั่นเอง ก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ โชว์ตัวเลยดีกว่าครับผม นี่ My Melody ครับ น่ารักมาก ๆ นะ ก็คุณภาพงานยังเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็นสกินนะครับผม สกินผ้าหน้าหลังนะครับ ส่วน Hello Kitty เอ้ยไม่ใช่ Hello Kitty ตัวของ Kerokeroppi นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ เขาเข้าใจจัดคู่สีนะ เขารู้ว่า Kuriboh หรือว่า Kuriboh เนี่ย มันเป็นสีเขียวครับ มันก็เลยใช้ Keroppi ในการจัดเซตนะครับ ส่วน My Melody เนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้หญิง เขาก็เลยจะใช้ตัวเนี้ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรง type อยู่ คือเรียกว่าเป็น Mix and Match ที่สวยงามมากๆนะครับ แต่คราวนี้เรามาแค่นี้แล้วก็ไม่พอถูกไหมเราต้องมีการ์ดด้วยนะครับ งั้นวันนี้เราก็จะโชว์การ์ดเช่นเดิมนะสำหรับ My Melody กับ Kerokeroppi ครับ ก็คราวที่แล้วผมลืมโชว์การ์ดใบนี้นี่ ผมมีใบนี้ด้วยนะจริง Black Magician นะครับผม ก็จริงคือ Dark Magician นั่นแหละ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของใน story ที่เป็นตัวร้ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ จริงๆต้องโชว์ตั้งแต่คราวที่แล้วแต่อันนี้ลืมก็เอามาโชว์ที่หลังเนาะคราวนี้จะเป็นตัวของ Black Magician Girl ครับผม หรือว่า Dark Magician Girl นั่นเอง อันนี้สมัยก่อนคนไทยเนี่ย เราแปลผิด แปลอ่านเป็นการูครับคำว่า Girl มันอ่านเป็นการูได้ มันก็เลยกลายเป็น Black Magician การูสมัยก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น Dark Magician Girl นะครับผม เป็น Dark แล้วนะครับ ตัวนี้ art นี้คือ art ต้นฉบับที่ผมมีนะ แต่ว่าผมก็มี art นี้ด้วยครับ นี่เป็นการ์ดเลเซอร์แต่ว่าชื่อไม่ได้สีทองนะครับ เหมือนกันเลยฮะ skill ความสามารถเดียวกันนะครับผมก็คือถ้ามี Dark Magician ในสุสานนะครับผม หรือว่า Magician of Black Chaos นะครับผมพลังโจมตีตัวนี้เพิ่ม 300แค่นี้เองนะ ก็น่ารักตัวนี้นะครับ แล้วก็ Kuriboh นะครับ ตอนนี้ก็ไปหามาเช่นเดียวกัน Kuriboh นะ เป็นตัวแบบนี้ นี่1ดาวครับผม โจมตี 300ป้องกัน 200 ครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม ก็คือฝ่ายตรงข้ามทำ damage แล้วตอนนั้น damage เป็น0อะไรเงี้ยนะประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็น mix and match ที่สวยนะเนี่ยจะให้ดูแบบเนี่ยเขาออกแบบมาแบบรู้เลยนะ รู้จักลูกเล่นของตัวของ Hello Kitty and Friends นะครับ กับ Yu Gi Oh! ว่ามันจะ mix and match ตัวไหนกันได้บ้าง ซึ่งเขาก็เอามา mix and match ได้ดีมากๆครับ ต้องชื่นชมคนที่เขาครีเอทีฟเลยว่า เขาเอา Hello Kitty เนี่ยมา match กับ Yu Gi Oh! ได้อย่างเหมาะสมลงตัวจริงๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นเนาะแล้วก็กล่องขยับนิดนึง นี่ อย่างนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็มาติดตามชมกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ